องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า นาทั้งหลายมีหญ้าเป็นโทษ หมู่สัตว์นี้มีราคะเป็นโทษ ทานที่บุคคลให้แล้วในบุคคลผู้ปราศจากราคะมีผลมาก ทานที่บุคคลให้แล้วในบุคคลผู้มีโทสะน้อย ไม่มีความโกรธ จะมีผลมาก นาทั้งหลายมีหญ้าเป็นโทษ หมู่สัตว์นี้มีโมหะเป็นโทษ ทานที่บุคคลให้แล้วแก่บุคคลผู้ปราศจากโมหะย่อมมีผลมาก นาทั้งหลายมีหญ้าเป็นเหตุประทุษร้าย หมู่สัตว์นี้มีความอยากเป็นเหตุประทุษร้าย ทานที่บุคคลให้แล้วในท่านผู้ปราศจากความอยากทั้งหลายจึงมีผลมาก เหตุนั้นเราเวลาทำบุญหรือทำความดีบูชาใครเราก็ต้องบูชาบุคคลผู้มีราคะ มีโทสะ มีโมหะน้อย เมื่อทำบุญกับบุคคลเหล่านั้นแล้ว อานิสงส์ก็จะมีมากชีวิตเราก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองไว เราก็ดูว่าคนนั้นมีราคะน้อย มีโทสะน้อย มีโมหะน้อย แต่มีจิตใจที่มีเมตตากรุณา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดังที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทำให้ดู เมื่อบูชาคุณความดีหรือบูชาแก่บุคคลผู้ทำตามคำสอนพระพุทธเจ้านั้น ความเจริญรุ่งเรืองก็จะมีแก่เรา